การเมืองสมัยนี้เนี่ย มันใช้เครื่องดูดฝุ่นทั้งนั้น คุณบอกว่าให้หารร้อย หาปฏิริษีแน่นอนค่าตัวสสพื้นที่เขต พุ่งกระฉูดเลย ผมถามพวกเราว่า ท่านต้องการพรรคการเมืองอย่างนั้นหรือไม่ท่านต้องการสสอย่างนั้นหรือไม่ ผมมาช่วยพรรคสร้างอนาคตไทย ไม่ใช่เพื่อเป็นนายก แต่เพื่อต้องการที่ว่ามีอะไรช่วยผลักดันให้ประเทศไทยนั้น ดีขึ้น ถ้าคุณจะบอกว่าจะต้องมีเงินเครื่องดูดฝุ่นเนี่ยดูดคนนี้มาดูดคนนั้นมา ถ้าคุณต้องการทำตัวอย่างให้กับ เยาวชนรุ่นใหม่ ว่าประชาธิปไตยนั้นคืออะไร คุณต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องถ้าคุณทำในสิ่งที่ผิดเพื่อมาเอาเงินมาซื้อสส แล้วสสไปซื้อเสียง ถ้าคุณไม่หยุด ถ้าพวกเราไม่เปลี่ยนมันซะ อนาคตลูกหลานของท่านที่ว่าแย่แล้วเนี่ย อนาคต จะยิ่งแย่ไปกว่านี้